สวัสดี
ค่ะ
พี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับเนาะซึ่งเราก็ยังเปิดไฟอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณสัก ตี 5เกือบ6 โมงนะครับกำลังสลัวสลัวนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเตรียมตัวไปออกหมายกันเลยนะครับเนื่องด้วยคุณภรรยาเองก็ อยากกินปลาด้วยนะครับเนาะเราก็กินปลาทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ก็ผมก็จะไปกับเจ้ายกยิงผมเลยนะครับ แล้วก็ไปกับนี่เลยครับผม งานหัวพอก7 เซนผมฮะ สุดยอด งานสวยมากครับ ตัวนี้ครับ มุดน้ำดีมากครับผมลูกละ60 บาทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ดูแลลูกนะเดี๋ยวจะเตรียมตัวก็เดี๋ยวก็จะไปเลย
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีเดี๋ยวผมจะขี่เรือไปยิงกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวหรือไม่นะครับ เดี๋ยวติดตามผลงานกันเลยนะครับผม ปลานิลนะปลานิลปลานิล โดนไหมเนาะโอ้โดนครับโดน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 อยู่โดนอยู่ โดนอยู่ ใส่สวยอยู่ครับ หลุดแล้วมา ใช้ได้ครับพี่ มาครับ ต้องรีบยิงก่อนที่จะไปเลยครับ งานไปเดี๋ยวงานเข้า ค่อยแกะนะครับ กลางเป้าเป๊ะๆเลยครับนี่ ดูประมาณโลครับ โลหน่อยๆได้อยู่ ต้องรีบยิงก่อนที่มันจะไป ได้ตัวนะครับ โอ้มันโลหน่อยๆดีเลยครับ โอเคนะครับ รีบต่อเลยครับผม โดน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 ไหมโดนไหม โอ้โหขาด โอ้ ฟองเต็มเลย โดนแต่โดนไม่เต็ม ตัวดำเลย ใสดำเลยเนี่ย ฟองเต็มเลยครับเนี่ย สายผมขาดเลย ขาดด้วยไหม ขาดเลยครับสายขาดด้วย ดูลูกดอกอยู่ดูไหม โอ้เนื้อมันขาด โดนไม่เต็มโดนไม่เต็ม ชิบ ดำๆให้อยู่ข้างล่างอ่ะไม่รู้ไซส์ไหนแต่ว่าดำๆอ่ะ โอ้โหโดนไม่เต็มครับ ป้าเสียดายเสียดาย ไม่รู้ทุกท่าน เห็นมันผมเปล่านะเพราะว่ากล้องมันค่อนข้างย้อนแสงครับ นี่พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้มันค่อนข้างย้อนแสง โอ้ยตื่นเต้น โอ้ย บักลายครับบักลาย เสียดายครับผมตัวนี้ผมเห็นดำๆนะฮะ ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่ฮะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 3-4 แน่นอนครับไม่รู้ว่าโดนส่วนไหนของเขาด้วยนะเพราะว่าผมเห็นเงาดำๆอะปิ้งปรื๊ดทีเดียวขาดนะครับ อาจจะโดนพวกมายาลาบอะไรด้วยก็ได้มีส่วนครับผม เดี๋ยวลองนั่งต่อนะครับว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับผม โดนโดนโดนเอาแล้วโดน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 โอ้โหโอ้โห โดนครับโดนโดนโดน โอ้ โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้อยู่นู่นครับอยู่นู่นอยู่นู่นนะพันอยู่นู่นเลยนะครับ โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ น่าจะเข้าต้นคอเต็มเลยครับ ขึ้นจิบตรงหน้าผมเลยผมว่ามีไซส์2บวกตัวเนี้ย2บวกแน่นอนครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ น่าจะไปพันอยู่ตรงนู้นเลยฮะ ผมว่าน่าจะมี2บวกครับตัวนี้ครับ เจ้าครับเจ้าเจ้าเจ้า ครับแล้วก็มันก็วิ่งไปพันอยู่ข้างล่างนะครับเนาะผมว่าน่าจะมี2บวกน่าจะได้ครับตัวนี้ ขึ้นจิบตรงหน้าแล้วครับหลังจากที่เรายิง ผมว่าน่าจะตัวใหญ่นะครับผมเห็นตัวดำๆแบบเหมือนกับว่าเขาจะม้วนตัวคือเขามาตรงแล้วเขาม้วนตัวครับเป็นก้อนแล้วก็หัวก็กำลังไปทางทิศตะวันตกครับ ผมก็เลยยิงสุ่มๆครับไม่รู้ว่าโดนส่วนไหนครับแต่ว่ามันขาดเลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเคลียร์ตัวนี้กันเลยนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ ปลานิลหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้ก็ยังดูก่อนนะครับว่าจะได้แต้มไหมนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์กันเลยครับ โอ้เจอตัวแล้วครับ โอ้โห ได้ตัวแล้ว เข้าต้นคอเต็มเลย โอ้โห โอ้โห3 โลได้เลยครับ โอ้ สุดยอด โอ้ เข้าต้นคอแบบเป๊ะๆเลย เดี๋ยวแกะก่อน โอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนเลยนะครับผม โอ้โห แล้วผมก็ได้ชะโดมาอีกตัวจนได้นะครับโน้ตลายเขียวแล้วครับตัวนี้ครับ ลายเขียวเลย ทุกท่านลองดูครับ โอ้โห ลายเขียวแล้วครับตัวนี้เขียววาวบิ้งเลย เดี๋ยวเราจะช่อง <laughs> เราจะชั่งจากปลานิลดูก่อนนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะมี1 กิโลครับปลานิลครับน่าจะมี1 กิโล 1 กิโลครับผมปลานิลครับ ที่ช่างผมไม่ล็อกครับผม1 กิโล 1 กิโลกันนิดๆ ให้ผมเคาะหน่อยนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมี3 ครึ่งอ่ะตัวเนี้ย3 ครึ่ง4 กิโล จริงๆมัน4 กิโล 1ครับ4 กิโล 1ในเครื่องชั่งผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ สงสัยจะเจ๊งอีกแล้วครับ ก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับเพราะผมดูในน้ำครับคือผมดูแล้วมัน น่าจะมีอย่างน้อยก็ต้องมี2 บวกเลยครับ ดูแผลที่ผมอัดเขาครับนี่ ดู เขาขึ้นจิบแบบนี้โอ้โหลายเขียว ดูครับ ลายเขียวแล้วตัวนี้ครับ ลายเขียววิ่งเลย โอ้โห ดูผมอัดเข้าต้นคอนี่เขาขึ้นจิบเนาะผมซัดตรงนี้ครับนี่ทะลุข้างหลังนี่เลย โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ คุ้มค่าแล้วครับโอ้โหนี่ดู ฮะ ก็ผมก็ได้2 ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนาะจริงๆก็อยากจะได้เพิ่มแหละครับแต่ว่า มันก็นั่งมาหลายชั่วโมงมากครับมันก็ถึงแก่เวลาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝากคุณภรรยากันที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราขี่เรือกลับกันเลยครับผม โอ้โห ครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ ปลานิลราดพริกของเราเลยนะส่วนปลาชะโดนะครับ
โอเค นี่ วันนี้กินไข่
เราก็จะเอาไปทำแดดเดียวนะครับเนาะ
โอเคกินข้าวไข่ไข่ลูก
ปลานิลราดพริกเลยนะครับก็พอกับครอบครัวผมกินเลยนะครับเนาะคุณภรรยาเนาะ
ค่ะ
สุดยอดครับนัวๆเลย แล้วก็ถั่วฮะ สุดยอดมาก ปลา ครอบครัวเราก็กินกันง่ายๆอย่างนี้นะครับเนาะ ก็หาปลากินกันทุกวันเลยนะครับ
น้ำเหรอ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ติดตามผลงานของผมและครอบครัวเลยนะครับเนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับ ส่วนเจ้าดื้อครับอยู่ข้างบนนะไม่ยอมมาครับ ก็กินกัน3 คนเนาะเดี๋ยว คุณภรรยาผมค่อยไปจัดการ ป้อนข้าวเจ้าดื้อทีหลังนะครับ ดูครับนี่ ขาวนวลอร่อยมากครับดูครับ
อืม อร่อย
สุดยอด วันนี้น้องเจ้าของ ผักนัว เก่ง
<laughs> โอเคอ่ะ
สุดยอดมากครับ
อืมก็
เก่ง
อืม อืมใส่ข้าวใส่ อืม โอ้โหอำใหญ่ๆเลยสุดยอดมาก
ครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับเนาะเสียดายครับเจ้าชะโดดำๆที่ผมยิงตัวนั้นอ่ะ ผมว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนั้นนะครับถ้าโดนนะครับได้2ตัวเน้นๆเน้นๆเลยครับเนาะ
ค่ะ
ครับงั้นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนและให้กำลังใจให้กับผมและครอบครัวเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปตรงไหนใหม่รอติดตามกันดูเลยนะครับคลิปนี้ก็ ผมกับคุณภรรยาก็จะกินกันต่อเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ